วันนี้เราจะไปซื้อผลไม้ให้ช้างกันค่ะ โดยหมอจะใช้เงินของตัวเองทั้งหมด ซึ่งเป็นเงินที่ได้จากการขายเสื้อขายกระเป๋าผ้านั่นเองนะคะ ใครสนใจ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ในคอมเมนต์นะคะ ทักไปสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ
อย่างแรกที่จะซื้อคิดไว้เลยก็คือฟักทอง
ผักทองไหนบอกผลไม้นี่มันผักด้วยแล้ว
ใช่น่าจะชอบ ผักและผลไม้
บอกว่าจะซื้อฟักทองอย่างแรก แต่สิ่งที่ได้ก็เป็นของโปรดของเจ้าบัวซะงั้นค่ะ
ของคุณเจ้าวัว
บัวชอบกินเหรอ
มาก
ใช่แล้วค่ะ เจ้าบัวชอบกินแตงกวามาก ต่อไปหมอก็หยิบเจ้าแครอทมาเลยค่ะ อย่างต่อไปถึงจะเป็นเจ้าฟักทอง หมอเหมามาเลยค่ะ10 ลูก มาที่ผลไม้บ้างดีกว่า เริ่มต้นกันที่แก้วมังกรเลยค่ะ ราคาไม่สูงมากซื้อได้เยอะ
Okay.
แล้วก็ต่อด้วยแอปเปิลอีก1ลังจุกๆไปเลย
มีอะไรบ้าง
แก้วมังกรแอปเปิ้ลหนึ่งลังมีแตงกวาฝักบัว มีแครอทเอาใจเจ้าช้าง
ที่จริงอยากจะซื้อเยอะกว่านี้นะคะ แต่พอดีของหมดไปหลายอย่าง ค่อยซื้อเพิ่มวันอื่นค่ะ วันต่อมา เราก็เอาผักผลไม้ทั้งหมดแช่ด่างทับทิมก่อนเลย แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดต่อค่ะ ไปลุ้นกันว่าเจ้าช้างจะกินหรือเปล่า เชือกนี้ไม่ต้องลุ้น กินอย่างไวเลยค่ะ มาถึงเชือกต่อมานะคะพายอย่างไวเลยเหมือนกันค่ะ บางเชือกที่เขาไม่เคยกิน เขาก็จะไม่ค่อยคุ้นชินนะคะ บางเชือกลองกินเข้าปากแล้วแบบนี้เคี้ยวเคี้ยวสองสามคำรสชาติไม่ถูกใจก็คายออกแบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่สำหรับช้างที่เคยกินมาก่อน หรือว่าเป็นช้างที่กินเก่ง อย่างเจ้าเชือกนี้นะคะ ก็จะกินไม่เลือกเลยค่ะ เรามาลองฟักทองกันบ้างดีกว่า ฟักทองหยิบไปอย่างไวนะคะ แสดงว่าชอบกินผักไม่ชอบกินผลไม้ มาถึงเจ้าบัวค่ะ แค่เห็นผลไม้ตาก็เหลือกแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวนะ แล้วหมอจะทำตาเหลือกตามเจ้าบัวทำไมก่อน
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเลย
แอปเปิ้ล
อ่า
กับแก้วมังกรจ้าก่อนจ้าก่อนเร็วจ้าก่อน
เทให้กินไปเลยแบบจุกๆค่ะ วันนี้หมอก็ซื้อผักและผลไม้ฝากเจ้าช้างแค่นี้ก่อน วันหลังจะซื้ออะไรต้องติดตามกันนะคะ